นี่แน่ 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 จุบเลย นี่แน่ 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 อืมเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์ จ่ายตังค์ก่อนนะ นี่แน่ อืม นี่แน่ ครับ
หนูอยากอุ้มน้อง
อืมขอถุงมือเขา อันนี้ไปขอถุงมือมาสองอันปะ ตรงที่ตรวจกันนะแป๊บหนึ่งไปแล้วป้าทำให้นะ อ่ะให้น้องให้น้องก่อนแป๊บหนึ่ง ป้าทำมันใหม่ให้
Number four six two, please contact counter service number three.